ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพเกมอวยช่องที่คนหัวครวยมานั่งเล่นเกมนะครับวันนี้จะมาสุ่มหามีดป่าเรียกดาวกระจายนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับผม ใช้อ่าคือยังไม่มีอะไรเลยนะฮะก็ใช้ A บวกทั้งหมดแปดชิ้นนะครับแล้วก็ A ทั้งหมดสิบสองชิ้นนะครับผมมาเริ่มจากของฟรีก่อนเลยไม่ต้องอะไรมากนะครับผม รับจี้เครื่องรางไปเลยมา ขอ A บวกสักอันหนึ่งก่อนนะขอให้แบบมันสบายใจก่อนได้ไหม ขอ A บวกนะฮะ โอ้เยอะนะเนี่ยแต่ว่าจะได้สักกี่ชิ้นเนี่ย เฮ้ยจี้เครื่องรางอีเวนต์สามชิ้น มันจะมันจะมีของฟรีก่อนหนึ่งอันนะครับผมแสดงว่าผมเปิดได้สองอันนะฮะ ฮึบโอ้โห A รัวๆเลยว่ะขอเป็น A บวกได้ไหมผมว่า ไอ ดี นี้ผมน่าจะล็อก A บวกนะครับผม ผมทำหมดแล้วนะครับทุก ไอ ดี เหลือ ไอ ดี หลักตัวเดียว เฮ้ย อืม ของฟรีได้อันแรกเลยเหรอ เฮ้ย ฮึบโอเค อ้าว ตัวมีดนะครับผมตัวมีดนี่มันสามารถเอาไปแลกเป็นจี้เครื่องรางได้นะครับ โอ้ โอเค ฮึบ โอ้โหผมได้ห้า เอาละถ้าถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่กล่องนี้เนี่ยผมจะไม่ลุ้นนะฮะเพราะว่าผมขาดอีกตั้งเจ็ดอันนะครับผม เฮ้ย A บวกมันก็ขาดตั้งเจ็ดอัน เฮ้ย สักอัน โอ้มาแล้วหนึ่ง สีทองโอ้ โอเคมาชิ้นหนึ่งนะครับผมมาชิ้นหนึ่งก็ถือว่า ตอนนี้ขาดหกชิ้นนะครับแล้วก็ ตัว A ผมขาดเจ็ดชิ้นใช่ไหม ปึ๊บ เราต้องไปแลกไว้ก่อนนะ โอ้ เฮ้ยมาอีกหนึ่งสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของมันกำลังมาของมันกำลังมาขอสุ่มได้สักสองอันแล้วก็ไปรวมนะ ปึ๊บ เริ่มมาเว้ย สีทองครับไม่อยากลุ้นเลย โอ้ข้ามไป โอ้โห ไม่โผล่เว้ย เฮ้ย โอ้โห สีทอง ไม่ได้ ปึ๊บ อ่า ข้ามไป ปึ๊บ โอ้ มีดปลา โอเค มีดปลามาเรื่อยๆนะฮะ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ โอ้โห ไม่มาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ของฟรีผมได้สองอันเลยเว้ย ผมได้จากของฟรีนะฮะ สองอันแล้วนะครับผม แล้วก็สุ่มได้สองอันนะฮะ ตอนนี้ขาด สี่อัน ปึ๊บ ไหนสิ เอาละ อ้าว โอเค ตอนนี้ก็คือขาดมีดห้านะครับผม ขาดมีดห้าชิ้น แล้วก็ตัวตำรานะครับ ขาดตำราอีกสี่ชิ้น เฮ้ย ถือว่า อืม มันก็ถือว่าออกดีนะ มันก็ไม่ได้ถือว่าออกยากนะ ตำราสี่มีดห้าครับผม มา ปึ๊บ อืม ยิงได้มีดก็ดีนะ มีด เพราะว่ามีดมันก็ยังไม่ครบนะครับผม ยังก็ ก็ยังไว้ใจไม่ได้นะฮะ ปึ๊บ โอ้ ไม่โผล่เว้ย เอ้ย โอ้โห ไม่ ไม่ออกอะไรเลยว่ะ ปึ๊บ โอ้ โอเค มีดมาหนึ่งนะครับผม มีดขาดสี่นะครับ ตอนนี้ขาดอย่างละสี่เท่านั้นนะฮะ โอ้ เมื่อกี้เกมมันหลุดนะครับผม อยู่ดีๆก็ค้างแล้วก็เด้งออกไปเลยนะฮะ โอ้โห เกมคุณภาพจริงๆ ปึ๊บ A บวกผมยังขาดสี่อยู่นะครับผม อันนี้สุ่มมาห้าร้อยไม่ออกเลยนะฮะ ขาดแค่สี่ชิ้นน่ะ ปึ๊บ ไม่โผล่เว้ย แต่มีดปลาก็ยังไว้ใจไม่ได้นะฮะ โอ้ โอ้โห ไม่โผล่เว้ย เท่ากับพันนี้ผมน่าจะไม่ได้อะไรเลยนะ ฮึบ ฮึบ โอ้โห แสงทองว่ะ คือพัน พันนี้ไม่ได้อะไรเลยครับผม ตอนนี้ก็คือสุ่มไปน่าจะ สองพัน กว่าๆแล้วนะ สองพันห้าร้อย หรือ สองพันแปดร้อย นี่แหละ ยังขาดสี่ชิ้นอยู่นะครับผม ฮึบ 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 โอ้โห แสงไม่มาเลยว่ะ โอ้โห ฮึบ ทองอ่าโอเค ได้มีดนะครับ ฮึบ เออ ตำรามาหนึ่ง ฮึบ ขาดตำราสามนะครับผม ฮึบ โอ้โห ไม่มาเว้ย ฮึบ โอ้โห ได้มีดนะฮะ โอ้โห แย่เลย แย่ แย่ ผมแย่ ผมแย่ อืม ฮึบ โอ้โห ไม่มา ฮึบ อืม โอ้โห ไม่มาเว้ยเฮ้ย ก็คืออันเนี้ยผมมาทำวันที่สองนะครับ อันนี้สำหรับตัวหลักนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยผมไปไล่ทำตัวไก่มาแล้ว rate ปิดอีเวนต์ก็จะอยู่ประมาณ โอ้โอเคได้มี rate ปิดอีเวนต์นะครับ จะอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัวที่ปิดเยอะสุดก็น่าจะอยู่แค่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะมากนะสำหรับที่นี้นะฮะ ฮึบ โอ้โห สีทองมาเลย อัน โอ้โห ไม่โผล่เลยฮะตอนนี้ โอ้ ขาดอีกสามอันเลยว่ะ โอ้โห จะหมดแบบว่า สองพัน สามพัน แบบชาวบ้านเขาก็ไม่ได้นะ ต่ำๆต้อง ห้าพัน ขึ้นนะตัวนี้ โอเค ตำรามาแล้วหนึ่งตอนนี้ ตอนนี้ขาดแค่สองนะครับผม ขาดสองกับมีดหนึ่งเท่านั้นเอง โอ้โห จะปิดไปเลยเว้ย โอเค มีดสองนะครับผม เอามีดสองมาให้มันจบๆไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันอาจจะ ผมอาจจะต้องรอของฟรีก็ได้มั้ง ถ้าเกิดมีดมาสองนะครับผม ถ้ามีดมาก่อนนะครับ แต่มันไม่มีทางเว้ย เอ้ย ตำราดิ ถ้าตำรามันมาสองก่อนเนี่ย เห็นไหม มีดครบแล้ว ฮึบ เออ มาแล้วหนึ่งนะครับผม ขาดอีกหนึ่งเท่านั้น ขอแบบว่าไม่ ไม่ต้องถึงแบบนะ ขอแบบเนี่ยอยู่ในเจ็ดร้อยนี่ได้ไหม อืม ทำไมความหวังช่างริบหรี่เหลือเกิน ฮึบ โอ้โห ของฟรีของฟรี ผมได้จากของฟรีสองชิ้นนะครับผม ถือว่าเยอะนะ ขายทิ้งครับผม ขายให้มันหยุด ฮึบ โอ้โห มีดปลานะครับผม ฮึบ โอ้โห ฮึบ อืม โอ้โห ได้มีดว่ะ โอ้ไม่มีแสงเลย อือหือ ข้ามไปเลยครับผม ปึ๊บ อือหือ ไม่โผล่ว่ะ โอ้ ไม่โผล่เว้ย อันเดียวเนี่ย อันเดียวเอง นะอย่าบานปลายเลยนะครับผม ในร้อยหนึ่งนี่แหละ โอ้โห อันแรกไม่มีแสงแต่เป็นมีดมา โอ้โห ขายทิ้งครับผม ขายทิ้งก่อน อันเดียวครับ อันสุดท้ายนะ อันเดียวต้องสุ่มด้วยสวิตช์มีเมียน ไหนไหน นี่ อ้าว อยู่ไหนวะ นี่ไง มา อันสุดท้ายนะครับผม น้องสวีทไมเมียน ขอล่ะ ฮึบ ฮึบ อือหือ คือ A บวกมันออกยากเว้ย ถ้าเกิดว่าขาด A เนี่ยมันจะไปซื้อได้ ขาด A ครับ เสียตังค์สามสิบห้าบาทก็ซื้อได้นะฮะ แต่ถ้าขาด A บวกอะครับ A บวกมันออกยากนะครับผม ใครบอกว่ามันล็อก A ล็อกอะไรเนี่ย คือถ้าเกิดมันล็อก A จริงๆอะ คุณจะปิดยากอะ นี่ไง ปิดยิ้มนะครับผมก็ หกพัน นะครับ นะฮะ ถึงป่ะ ถึงป่ะวะ ไม่ ไม่ถึง หกพัน นะครับผม ก็ใช้อยู่ประมาณ ห้าพัน เพชรเอง ห้าพัน เพชรเองครับผม คือถือว่าค่อนข้างถูกเลยนะสำหรับที่นี้นะครับผม ในราคา ห้าพัน เพชร นี่ไง คือต่อให้ อืม ผมชอบสีแดงมากกว่าไง ผมอาจจะไม่ ยังไงผมไม่เติมเอาแบ็คหรอก คือถ้าเกิดว่ามันเป็นสีแดง ทุย เบิ้ลครับ พ่อหรือไง โอ้โห คนอื่นเขาได้ตัดกัน ผมอะทำสาม ไอ ดี นะครับ ผมจะได้เจาะเกาะหนึ่ง ไอ ดี ใช่ไหม แล้วก็เป็นตัดสอง ไอ ดี ไอ้เหี้ยมึงเอาเบิ้ลสามสิบมาให้กูทำไมวะ เออ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าบาง อ่า ผมว่าจี้บางตัวผมก็ เออ มันก็ มันก็ต้องใส่เบิ้ลนี่ว่า เฮ้ย แต่บางทีอะ ออฟเบิ้ลนะครับผม มันทำให้เราเสียจังหวะในการทอยนะครับ เราอาจจะไม่ได้ต้องการ skill ออฟเบิลขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่า ก็ยังถือว่าโอเคแหละ อืม อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวอาจจะค่อยไปหาจี้อย่างอื่นใช้เอาก็ได้นะครับผม ไม่เป็นไร ออฟ ออฟมันหาง่าย เพราะว่าตอนนี้ออฟมันมี อ่า มันมีทั้งให้ มันมีทั้งของฟรีนะครับ ของฟรีเนี่ยมีป้องกันมีดูดมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีอยู่นะครับผมแล้วก็ออฟพวกออกเกาะอะไรผมนี่มีเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสเรื่องออฟนะครับ แต่ว่ากูก็อยากได้ตัดเจ็ดสิบนะครับผมโอเค ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากช่องเทพเกมอวยด้วยละกันนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเฟซหรือว่ากลุ่มไลน์ของเทพเกมอวยก็เข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับโอเคครับผมยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บรักทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บสบายใจแล้วบาย